สวัสดีครับ พ้อกันอีกแล้วครับ นายพลชาแนล วันนี้นายพลมีเมนูนำเสนอครับ มา ตำทะเลครับ ตำทะเลยั่วๆ ทอดลูกชิ้นแกล้มครับ ผักกาดขาว ผักชีลาว ผักสลัด มีขนมจีนนำครับ ลวกเส้นขนมจีนใส่นำ มาครับ ตำทะเลยั่วๆ แซ่บเวอร์นำกันครับ มา เดี๋ยวผมจะซิมให้เบิ่งครับ